แม่บอกว่า
ไปที่ข้อ 8 ใช่ไหมคะ
จังหวัดนี้นะอำเภอนี้
ข้อ 7 ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ แล้วก็ คลิกเข้ามาแล้วค่ะ ค่ะ ที่เก็บข้อมูลเนี่ยคือต้อง
โอ้
ที่เก็บข้อมูล แล้วบอกว่า ดึงจากไฟล์ข้อมูลที่เคยสำรองไว้ ข้อ 2 คัดลอกจากบริษัทอื่น เลือกเป็นข้อ 1 หรือข้อ 2 เลือกข้อ 2 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
โอเค คัดลอกข้อมูลเสร็จแล้วค่ะ ก็ตอบตกลงใช่ไหมคะ เขียนว่าคัดลอกข้อมูลเรียบร้อย ก็ตอบตกลง ค่ะ สร้างบริษัทใหม่เสร็จเรียบร้อย โอเค ค่ะ
ดูลิง
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คนมันไม่รู้จักกัน
ค่ะ
บินได้สูงนก
มีค่ะ ค่ะ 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 แล้วก็เลือกทุกระบบเลยเนาะ
นักบิน นักบิน
ค่ะ แล้วก็ติ๊กทำงาน อันนี้คือทำที่ห้องใหม่ใช่ไหมคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ค่ะ
เดี่ยว
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นกมันนกเหยี่ยว
เดียวกับอีเบล แต่อีเบลไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำ
ค่ะ
อีเมลก็เวลาเป็นสมัครเองให้หอเมล
ค่ะ
อีเมล
นาเดียก็ไม่เห็นรู้จัก
ตรงให้ติ๊กก็ติ๊กช่องแรกเลยเนาะ
ป.3 เขาเรียนอินออนเตอร์ นาเดียบอกไม่รู้จัก
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ
รู้จัก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่อยู่
ค่ะ ค่ะ
รถที่แม่อยู่
ค่ะ ค่ะ ระบุงวด1ถึงงวด20อันนี้เราแก้เองได้ใช่ไหมคะ
กูจะอ้วกกูไม่ทำแล้ว
อ่าฮะ มันมีช่องให้ติ๊กแล้วก็ติ๊กไปใช่ไหมคะ เอาไม่ต้องติ๊ก
กูจะอ้วก
โอเค
ขอให้เธอเป็นอยู่สาวน่ารัก
เสร็จแล้วค่ะ
เสียห้องไหนฉีดยามีปัญหาว่ากับข้าวไม่เหมือนเลยอย่างนี้
สักครู่นะคะ ก็ผ่านเฉพาะปี64นะคะ เสร็จแล้วเหรอ
แถวนี้เหรอ มันเหมือนในทางมอสที่ว่า ค่ะ ผมว่าก็โดน
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
แค่มดก็กลัวเลยสิ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ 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 วันที่1เดือน1ปี64ค่ะ วันที่31เดือน12ปี64ค่ะ ค่ะ นี่ข้อ4ค่ะ ไม่สามารถลบไฟล์เทมได้ อันนี้ก็คือต้อง ให้ เครื่องแม่ มันขึ้นบอกว่าไม่สามารถอะไรนะ ส่วนอื่นประมวลผลสิ้นปี ไม่สามารถลบไฟล์ได้อะค่ะ
ทาโก้ ทาโก้คืออะไร ทาโก้ กรอบ
ค่ะ เดี๋ยวไปให้เครื่องอื่นประมวลผลให้นะคะ